ถ้าเขาซื้อตัวนี้แถมหยัง
<laughs> บ่น้อยเล่นหมกกับผู้สาวได้พี่น้อง
เอา ก็เลยว่าซื้อตัวนี้แถมพี่ ไอ ดี ไลน์หรือว่า Facebook ก็ได้
มาเบิดแล้วคอยแถมให้รถ
ฮะ
คันเอาเบิดเก้าไม้คอยแถม
เราเมาเบิร์ด ยี่สิบเก้าไม่
เอา
แถมแถมนี่นี่
เอาเบิด
เอาเบิร์ดสาว
<laughs>
เออเอาเบิร์ดดิ
เอาเบิดกูมา
เอาเบิร์ด แถมบ้าอ่ะนี่ใช่ไหมยาย มื้อนี้
มื้อนี้ก็ มายังเฮ้ย
มาหาซื้อของมาใส่ ข้าวปุ้นเป็นข้าวปุ้นเนาะ
โอ้ใช่บ้าว่าซื้อมากินเลยกับคุณ
ซื้อมากิน มาอยู่กับซองหน่อยฮะตอนนี้คือเก่าที่เก่าที่เคยเนาะ กะมื้อนี้ก็พามาเลาะตลาดว่า มาซื้อของนี่แหละ
เสียหน่อยมาเราตลาดพี่น้อง
ซื้อผักซื้อหยัง โอ้ย ใส่เสียเงินมีเงินสามพันกีบนะบ่ไหวเด้อ มาเบิ่งนำกันว่าเราสิไปซื้อหยังเนี่ยเนาะ โอเค
เออเฮ้ยมึงซื้อยังไง กูลืมแล้วครับซื้อ
จักจักเขาฝากซื้อหยังไงหลายอย่าง นะ อันนี้ก็เราซื้อข้าวปุ้น
อันนี้ก็คือข้าวปุ้นพี่น้อง
ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนนั่นแหละเนาะ โอเค ไปตอบเนาะ
นี่น้อยชาแนลก็สิไป
มีใบมะกรูดบ่ ร้านไหนมีเนาะ
ถามเพิ่นคุราช <laughs> ถามคุราชบ่น้อยวะ ถามคุราชบ่เฮ้ย
มีใบมะกรูดบ่นี่ดินี่
เออ ตาบ่เห็นบ่
ฮะ มาขายเนี่ยเด้ เออ เอาจักสี่หาพันไหนเนาะหลายๆแล้วเนาะ
แล้วแต่แล้วแล้วแต่โต แล้วแต่ผู้สิแล้วแต่ผู้สิกินเด้
มันเป็นตลาด
ตลาดปากซ่องของ
ตลาดตลาดปากซองครับ
ชื่อหยังแหน่บัด
ซื้อยังแหน่วะ ตลาดใบมะกรูดแล้วก็ผักบ่
ผัก ผัก
จักจักเขาสิเอาผักอีหยัง มันลืมเลยเนี่ยนะ อันนี้นี่ ผักอะไรเนี่ย
บ่ผักหอมเขาว่ะ
เอาผักหอมบ่
เออ
ผักหอมกูจะไปเห็นยังวะ
ไม่จักเขา
มัดมัดเท่าไรก่อน
เอามันน้อยนะเฮ้ยใส่เทื่อเดียวเนาะ
มันน้อยเนาะ มันน้อยเนาะ
อือ
สองมัดเลยครับ
ต้องมัดสามพัน
ใช่ใช่ไหมครับ คุณมาเราตลาด
บ่น้อยก็สิไปภารกิจหยังเนาะมื้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
หาเราจีบจีบสาวแถวตลาดว่าซั่น
มาเราจีบสาวที่ตลาดมีผู้สาวก่อน
<laughs> บ่ ซื้อปลาเลยบัด
ฮะ
เด้ซื้อปลาเด้
ป้ายบอก
เออ เขาบอกว่าซื้อเลือดยังนะเฮ้ยมึงว่าเขาบอก
เลือดอีก
<laughs> เลือดอีก
มันคือไม่ให้มีปลา
หอนเลย หอนขนาดเลย เอายังหน่อย เอาปลา
ส้ม เอามีเงินไปได้ทุงเลย
ก็โลสิบแปดนะเขาซื้อ โอ้
ก็ต้องกระเซ้าแล้ว
ทำไรวะ
ต่อต่อเป็นต่องานนี่ เอามาเอาโลหนึ่งอะไรเนาะ
อืมโลชาวพัน
เงิน เออเอามาสามพันในใช่เงินเหรอ
ชาวพันเอาอยู่ ฮะ นี่เขาเขาผ่าเงินมาซื้อชาวพัน
เอากันก็ได้
เออเออเออสามพัน
เออ เอาโตเอาโตเอาโตหอดโลเลย
อืม <laughs> เอาตัวโล
เฮ้ยไปชาวพัน ชาวพัน
โอ้นี่ก็ซื้อปลานะ
เอาเลยใส่บ่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ เอาเลยเลย
พอน้อยบ่มักชนะ ในเฮฮาชาแนล ได้อย่างเลย
ฮะ
ยังเขาก็เขาก็สืบมันเด้
ยังเลือดอยู่ที่ใช่วะ
เออ ยังเลือดบ่น้อยวะ จากเลือดล้านใด เจ็บตีนแห่งเลย
นี่กูคายใช่วะ
ไอ้ นั่นน่ะโมเมนต์ส่งเลือดน่ะ
เออ
โอ้มานี่
เลือดเลือดเลือด
ผมจะพันเลือดนะ
ดูหนึ่งเฮ้ย
อืม
จ่าย
เอาหงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
กันได้ป่ะนี่
จากไปไหนเหรอ ไป
ฮะ
ไปซื้อยังต่อวะ อยู่ไปก่อนนะอยู่ไปก่อน
ฮะ เห็นยัง
เลยมันถึงไปเลยอยู่ไปก่อนว่ะ ก่อน
บ่าวน้อยเธอจะมาแวะชื่อจามนะผู้สาว
โอเคเนาะเอาก่อน ไปซื้อเจ้าน้ำสาวก่อน ใส่เลย เงินกีบมีบ่ ลายเงิน สาบาทเท่ากับหาพันกีบเด้อทุกคน
หกหกพันหกพัน
หกพันบ่ บ่สาบาทเท่ากับหกพันบ่ ฮะ
โอ้หน่อยผู้สาวหน่อย
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
ฮะ
เราว่าได้แล้วว่ะ
กะสิเป็นหยัง
คือ ถ้าเขาซื้อต้นที่เทมยัง
บ่น้อยเล่นหมกให้ผู้สาวได้พี่น้อง
เอา ก็เลยว่าซื้อตัวดีเทมพีไอดีไลน์หรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้
มาเบิดไหมคอยแถมให้รถ
ฮะ
มันเอาก็คือเก้าไม่คอยแถมให้รถ
เราเมาเบิร์ด ยี่สิบเก้าไหม
เอา
เทมเทมนี่
อืม
เอาเบิด
เอาเบิร์ดสาว เออเอาเบิร์ดดิ
เอาเบิดกูมา
เอาเบิร์ด เทมบ้าอ่ะนี่เฮ้ยยาย
เดี๋ยวก็ยังแถมแล้วนะ
เทมนี่เทมเลยนะ
บ่น้อยเอาชื่อจากเวทชอยเหรอใช่ผู้ชาวแถม ไอ ดี ไลน์พร้อมหรือว่า Facebook ไปซะ
เฟซบุ๊ก ทุกคนอย่าลืมเด้อเกียมเกียมกดเอาเด้อเฟซบุ๊กเด้อใส่ได้ผู้สาว
<laughs>
ร้านนี่ตั้งตั้งอยู่บ้านยังไงเนี่ย
ครูเก่าบ่เคย
บ้านนาคำนุ่นเนาะ ตัวหนาเอ้ย ตัวหนายังไงวะ
ร้านขายรถยังเลย
ร้านขลุดมือสองไอ้ยังบ่เห็นชื่อมันอ่านบ่เป็น
ออโต้โอยังนี่แหละ ไอ ดี ไลน์
เออ วัด
บ่น้อยสิได้บ่น้อยสิได้หรือบ่ได้ก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
อันนี้ก็คือผู้สาวขายจามเนาะ บ่น้อยนี่โคตรใจเลยพี่น้องเอ้ยบ่น้อย
โอ้ ขี่รู้สึกแบบขี่รถกลับไปเลยได้ขี่รถกลับมาเนี่ย
เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นเลย เจอเจอเด้อเบอร์ Facebook ผู้สาวจังหน่อยถ้าอยากได้กดเอาโลด
เจอไหนกดเอาเด้อ เอาเลย ได้ไหลดีได้
ยังพอ
เจ็บ
ฮะ
มาลุ้นกันสิได้อยู่บ่มาลุ้นกัน
เออมาดูก็สิได้บ่
เออ
มา
สิได้อยู่บ่เฮ้ย
ใช้ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดีเฟซเนาะ
กดเอารถเดี๋ยวเขาอยากได้สิบอก
เออกดเอาเลยทำไมได้สิบอก
เอาได้ไหม ชื่อเพจเจ้าไหน
คือเพชร
โอ้ย
ผู้สาวอายเนาะพี่น้อง
ผู้สาวผู้สาวขายจามตัวนี้กำลังอายเนาะ
เขาเจ้าเขาเจ้าเห็นแบบเนี่ยคอยอายเจ้าเขาไม่ได้ให้เจอเจ้าเลยเด้อ
บ่โอ้สางว่าได้บัด
โอ้ยเจ้ามาเห็นเลยคอยอายเลย
บ่ก็บ่อายเลยเนาะ
อืม ว่าสิว่าสิว่าสิอายว่าสิอายหยังหน่อย
มาลุ้นกันว่า ตกลงแล้วสิให้หรือบ่ให้เนาะ
ไหนเขียนมาโหลดบอก
ให้แล้วอ่ะ
เออเว้าเลย
บอกเลย บอกมาว่า
เฟซตัวลาวเด้อ
ตัวลาว
ตัวลาวอืม
นางหวานจ้าจ้า
ฮะ
ตัวได้ยินดักกะยาน
อีหยังเลย
ที่เฟซนางหวานจ้าจ้าตัวลาว
นางวาดจ้าจ้า
นางวาดจะจะฟังเอาเด้อ
บ่มีอย่าว่างบ่มีเป็นวักบ่
นี่
นางนางนางวาด ก็อย่าว่างจ้าจ้าบ่รู้ว่าได้ได
<laughs>
เอ้า
มันเป็นตัวอักษร
มันเป็นตัวอักษร ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างเทิง
บ่น้อยกำลังสอบผู้สาวเนาะพี่น้อง
โอเคคือเข้าใจแล้วเนาะ นางวาดเลยกะ
<laughs> จ้าจ้า
จ้าจ้า เดี๋ยว ถ้าผู้ใดอยากได้อย่าลืมแอดไว้เด้อ
เพชรเพชรนะมาเนาะ
นางวาดจ้าจ้าคือเฟซเนาะ
เพชรเนาะ
ไอดีไลน์ได้สั่ง
บ่ได้เล่นเขาบ่เล่นไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้เล่น WhatsApp นะครับ WhatsApp
ก็
เล่นเล่นแต่ Facebook นะทุกคนโอเคเราก็ได้มาที่เรียบร้อยเนาะลงกับลงทุนมาเวซื้อจามสิบเก้าพันกีบก็เท่าเป็นเงินบาทก็ประมาณเจ็ดสิบบาทเนาะ โอเค
ไป
ลุยต่อไปเอา
ไปเด้อ
ไหนเด้อ ถ้าถ้าบ่เห็นนี่มือหนาเขาไปถามใหม่
สี่ทางนี้จักบาทนี่นะ
นางวาดจาจาเนี่ยเนาะ เห็นบ่ ไปแล้วเฮาตอนนี้
ใจเด้อสำหรับที่ซอย
โอ้ย